เพื่อนๆมีสถานที่เที่ยวที่อยากกลับไปซ้ำๆไหมครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะ ที่ชอบเดินทางไปสถานที่เดิมๆ ไปสัมผัสบรรยากาศเดิมๆ เพราะผมรู้สึกว่า สถานที่ที่เราเคยเดินทางไปแล้ว มันจะเป็น safe zone ให้ผมได้ ในวันที่ผมต้องการพักผ่อน หรือหนีจากความวุ่นวายต่างๆครับ และวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปยังอีกหนึ่งหมู่บ้าน หมู่บ้านที่มีความธรรมชาติ มีวิวสวย และมีความสงบ ไม่ต่างจากเมืองคองเลยครับ ที่นั่นก็คือ หมู่บ้านนาเราใหม่ อำเภอเชียงดาว ผมออกเดินทางจากเมืองคองไปบนถนนหมายเลข สามศูนย์สองสี่ เป็นเส้นทางที่คุ้นเคยจากการขับมอเตอร์ไซค์มาจากเชียงใหม่ในทริปที่แล้วครับ ตลอดเส้นทางเนี่ยเต็มไปด้วยธรรมชาติ ความสงบ กับระยะทางจากเมืองคองแค่ สามสิบ นาที และผมก็มาถึงกับหมู่บ้านนาเราใหม่ อำเภอเชียงดาว คืนนี้ผมนอนที่นี่ครับ บ้านฮักเฮือนสุข เป็นโฮมสเตย์เล็กๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านนาเราใหม่ ใครมาหลายคนเนี่ย ก็มีบ้านแบบเป็นหลังด้วยนะ ส่วนใครมาคนเดียว หรือมากับเพื่อนสองคน ก็สามารถมานอนแบบเต็นท์เหมือนผมได้ครับ โดยราคาเนี่ยจะอยู่ที่คนละเจ็ดร้อยบาท รวมอาหารเช้าสองมื้อ คุ้มมากครับถ้าให้นับกันจริงๆ นี่เป็นการมาพักที่บ้านนาเราใหม่ เป็นครั้งที่ห้าของผมละ บ้านนาเราใหม่เนี่ย ก็ยังคงเป็นความธรรมชาติ คงความสงบ ไม่ต่างจากเดิมที่ผมมามากนัก แต่ก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ แต่ก็นั่นแหละ ทุกสถานที่ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่เคยเปลี่ยนไปเลยก็คือดอยหลวงเชียงดาวนี่แหละครับ ไม่ว่าจะมากี่ครั้ง ดอยหลวงเชียงดาว ก็ยังสวยเสมอ ผมตั้งใจมาที่นี่เพื่ออยากมาพักผ่อนจริงๆ มาตัดขาดจากโลกโซเชียลไปสักระยะหนึ่ง ให้เวลากับตัวเอง นอนฟังเสียงธรรมชาติ ตกเย็นเนี่ย ก็ไปเดินเล่นที่หมู่บ้าน ไปดูเด็กๆวิ่งเล่นกันก็เพลินไปอีกแบบนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางที่พักก็จะมีอาหารมื้อเย็นใส่ขันโตก มาเสิร์ฟให้เราได้ทานกัน เมนูเนี่ยก็จะเป็นเมนูง่ายๆ มีต้มจืด ไข่เจียว ผัดผัก และน้ำพริก แต่การได้กินมื้อเย็นกับวิวดอยหลวงเชียงดาวเนี่ย มันทำให้ผมมีความสุขเสียเหลือเกินครับ พระอาทิตย์เริ่มตกดิน มาพร้อมกับลมหนาว ที่ค่อยๆพัดเข้ามาเป็นระยะระยะ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้กับการตั้งใจมาพักผ่อน ตัดขาดจากโลกโซเชียลไปสักพักหนึ่ง ก็คงจะเป็นการมานั่งรับไออุ่นจากกองไฟ ที่ทางที่พัก มีไว้ให้นักท่องเที่ยว ได้มานั่งคลายหนาวกัน หรือมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้านอน เจอกันวันพรุ่งนี้ครับเช้าวันที่หกตุลา แสงพระอาทิตย์ในยามเช้า ก็เริ่มจะสาดส่องเข้ามาที่หน้าเต็นท์ เป็นการตื่นเช้าที่รู้สึกสดชื่นมาก ได้เห็นแสงอาทิตย์ และหมอกเล็กๆ ที่ปกคลุมเนินเขาในหมู่บ้านนาเลาใหม่ มาพร้อมกับอากาศเย็นๆ บรรยากาศเช้านี้เนี่ย สดชื่นมากเลยครับช่วงเช้าทางที่พักก็จะมีอาหารมาวางไว้ให้เหมือนเดิมเลยครับ มื้อนี้เนี่ยก็จะเป็นข้าวต้ม กาแฟ และโอวัลตินร้อนๆ บรรยากาศเย็นๆยามเช้า กับกาแฟร้อนๆสักแก้วเนี่ย เติมพลังได้อย่างดีเลยครับ ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปยังอีกสถานที่หนึ่ง ที่เราสามารถมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวในมุมที่สวย ไม่แพ้หมู่บ้านนาเราใหม่เลยครับ ช่วงสายๆเราก็เตรียมตัวเก็บข้าวของ เพื่อจะออกเดินทางกันต่อครับ ไปยังอีกหนึ่งสถานที่ที่เราเนี่ยจะไปถ่ายรูปดอยหลวงเชียงดาวกัน โดยเราขับออกจากหมู่บ้านนาเราใหม่ ปักหมุดไปยังสถานที่ที่ชื่อว่า ถนนชมวิวดอยหลวงเชียงดาว หนึ่งศูนย์เจ็ด โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีครับ และนี่ก็คือถนนชมวิวดอยหลวงเชียงดาว หนึ่งศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นถนนเส้นตรงที่ใครขับรถผ่านมา ก็สามารถมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวได้แบบอลังการมากๆเลยครับ แต่วันที่ผมมาเนี่ย แอบเสียดายนิดๆนะ เพราะดอยหลวงเชียงดาว โดนบังโดยหมอกจนไม่สามารถมองเห็นได้เลยครับ เห็นก็แค่นิดหน่อย แต่ก็สวยไปอีกแบบนะการเดินทางในทริปนี้อาจจะต้องจบลงบนถนน หนึ่งศูนย์เจ็ด ก่อนที่เราจะกลับไปยังตัวเมืองเชียงใหม่ เพื่อนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพกันอีกครั้งครับ เป็นการเดินทางทั้งหมด สี่ วัน สาม คืน ที่สนุก และได้พักผ่อนหิวใจมากๆ ทั้งการไปเที่ยวหมู่บ้านในหุบเขา เมืองคอง ไปดูทะเลหมอกแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ล่องแพดูวิถีชีวิตชาวบ้าน และกลับมายังสถานที่เดิมๆ บรรยากาศเดิมๆ ที่เป็นเซฟโซนให้กับเราในวันที่เหนื่อยล้าครับ และนี่คือการเดินทางของผม แล้วเจอกันทริปหน้าครับ